หลักการและเหตุผล การเข้ามาเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยนั้นต่างจากมัธยมเป็นอย่างมาก ต้องมีการปรับตัวหลาย ๆ อย่าง เช่น การปรับตัวให้เข้ากับสังคมในรั้วมหาวิทยาลัย การปรับตัวในการใช้ชีวิตในหอ และการปรับตัวในเรื่องของการเรียน เช่น มัธยมจะเรียนหลายวิชาแต่เรียนไม่ถึงชั่วโมง หรือ1ชั่วโมงเต็ม แต่กลับกันมหาวิทยาลัยมีการเรียนเพียงแค่ 1-3 วิชาและมากกว่า1ชั่วโมง อาจจะตั้งแต่ 1-3 ชั่วโมงขึ้นไป ซึ่งอาจทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่ายและง่วงนอน จึงต้องมีการปรับตัวเรื่องการเรียน ส่วนในเรื่องของการเดินทางไปเรียน การรอรถรับส่งนิสิตหรือกระป๊อไม่เพียงพอต่อนิสิต จึงทำให้เกิดปัญหาในการไปเรียนไม่ทัน การปรับตัวเรื่องของการเป็นอยู่ก่อนหน้านี้ ในก่อนเราอาจคุ้นเคยกับการอยู่หอพักคนเดียว แต่ปัจจุบันเราต้องอยู่ห้องร่วมกับผู้อื่น ซึ่งอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนความเป็นอยู่ให้เข้ากันในหลาย ๆ เรื่องกับเพื่อนร่วมห้อง ประการสุดท้าย การปรับตัวเรื่องค่าใช้จ่ายตอนมัธยมครอบครัวอาจจะมีคนจัดการทุกอย่าง แต่ปัจจุบันเราต้องเป็นผู้บริหารจัดการเงินด้วยตนเอง ซึ่งในบางครั้งอาจจะมีการฟุ่มเฟือยจนเกิดปัญหาทำให้ค่าใช้จ่ายไม่เพียงพอต่อความเป็นอยู่ในอนาคต
จากที่สมาชิกได้ปรึกษาความคิดเห็นและได้นำปัญหาหนึ่งปัญหา เพื่อนำมาแก้ไขนั่นคือ ปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย เพราะว่าค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเรา และใช้วิธีการบันทึกรายรับรายจ่ายในแต่ละวัน การแบ่งเงินและการออม เพื่อที่จะได้ทราบว่าในแต่ละวันเรามีรายรับรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องใดบ้าง เช่น ค่าใช้จ่ายเรื่องการกิน จะได้สามารถบริหารจัดการเงินได้ถูกต้อง และป้องกันการใช้เงินฟุ่มเฟือยเพื่อไม่ทำให้เกิดปัญหาการใช้เงินไม่เพียงพอต่อในอนาคต รวมทั้งให้นิสิตแต่ละคนมีวินัยในด้านการออมเงิน และการบริหารจัดการเงินของตนเอง
จากปัญหาที่กล่าวมาข้างต้น กลุ่มผู้จัดทำจึงคิดและดำเนินโครงการการปรับตัวการใช้เงินในมหาวิทยาลัย เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องการวางแผนรายรับรายจ่ายในแต่ละเดือน การแบ่งเงินตามจำนวนที่ใช้ และการออมในแต่ละวันให้เหมาะสม และตั้งเป้าหมายในการบริหารเงินเพื่อใช้จ่ายอย่างชัดเจน จะได้ไม่เกิดปัญหาในการบริหารค่าใช้จ่ายไม่เพียงพอ เช่น ควรเก็บเงินสัก 20% ของรายรับก่อนใช้จ่ายเพื่อเก็บไว้ใช้จ่ายในสถานการณ์ที่ฉุกเฉิน ควรมีบัญชีรายรับรายจ่ายเพื่อที่จะได้รู้ที่มาของรายรับและรายจ่ายในแต่ละครั้ง และส่วนที่เหลือก็นำมาเก็บออมไว้ใช้ในครั้งถัดๆไป เพื่อจะได้เงินส่วนเสริมมากยิ่งขึ้น และเมื่อมีบัญชีรายรับรายจ่าย การแบ่งเงินที่ดี และการออมที่เก่งก็จะมีการวางแผนใช้เงินที่ดีมากยิ่งขึ้น และแยกเงินออกเป็นสัดส่วนในแต่ละเรื่อง เช่น ชัดเจนเพื่อที่จะได้ไม่เกิดปัญหาในการใช้จ่ายที่ไม่พอในอนาคตอีก
วัตถุประสงค์ของโครงการ 1 เพื่อออกแบบ แผนการแก้ไขปัญหาใช้เงินฟุ่มเฟือย 2 สามารถบริหารในการใช้จ่ายในมหาวิทยาลัยได้ 3 ฝึกให้มีการใช้จ่ายแบบไม่เกินตัวเมื่อเข้ารั้วมหาลัย 4 ทำให้มีแบบแผนในการใช้เงิน 5 ทำให้เราทราบที่มาของการใช้เงิน 6 ทำให้รู้จักการออมเงิน เผื่อเกิดกรณีฉุกเฉิน
5. ขั้นตอนการดำเนินโครงการ 5.1 การทำความเข้าใจ การศึกษาระดับมหาวิทยาลัยจำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายที่หลากหลาย จึงทำให้นิสิตบางรายมีรายได้ไม่เพียงพอ ดังนั้นจึงได้จัดทำโครงการการปรับตัวการใช้เงินในมหาวิทยาลัย เพื่อแก้ปัญหาการใช้จ่าย ในมหาวิทยาลัยตัวนิสิต จากการประชุมของสมาชิกในภายในกลุ่มทุกคนได้มีการเสนอปัญหาที่ตนเองประสบเมื่อเข้ามาเรียนในระดับมหาวิทยาลัย แต่ ละคนพบเจอปัญหาต่างๆ อย่างไรบ้าง รายจ่ายในแต่ละวันมากกว่ารายรับ รายจ่ายค่าส่วนต่างที่มากเกินไป เช่น จ่ายเงินคณะเดือนละ200 ขาดวินัยในการใช้จ่าย ส่วนมากรายจ่ายจะเสียไปกับการกิน
5.2 การนิยาม ทำให้สมาชิกในกลุ่มประชุมตกลงเกี่ยวกับปัญหาที่ทุกคนได้ประสบพบเจอเหมือนกัน คือปัญหาในด้านการเงิน การใช้จ่ายในแต่ละวันไม่เพียงพอ การใช้จ่าย ตามใจตนเองไม่พึงถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ดังนั้นจึงเลือกปัญหานี้มาทำโครงการ เพื่อการแก้ปัญหาตามหัวข้อในการทำโครงการ เนื่องจากการเรียนในมหาวิทยาลัย มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ที่ไม่สามารถควบคุมได้ ทำให้เกิดปัญหาในการใช้เงิน เงินเก็บไม่เพียงพอ และทำให้ค่าใช้จ่ายไม่เพียงพอในการใช้ชีวิตประจำวัน
5.3 การสร้างสรรค์ สมาชิกภายในกลุ่มได้มีการเสนอถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับปัญหาการใช้จ่ายที่ไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายดังนี้ 1. กำหนดวงเงินที่ใช้ในแต่ละวัน 2. วางแผนการใช้เงินให้ชัดเจน 3. ออมเงินก่อนใช้ 10% ของรายรับก่อนใช้จ่าย 4. หารายได้เสริมจากการทำงานพิเศษ 5. ทำบัญชีรายรับรายจ่าย
5.4 การจำลอง 1. วันที่ทำรายการ สิ่งที่ต้องทำการเขียนคือวันเดือนปี ในทุกๆ ครั้งเพื่อให้เราทราบว่าในวันที่เราใช้จ่ายนั้นตรงกับวันที่เท่าไหร่ เพราะเหตุใดจึงใช้เงินในปริมาณมากหรือน้อย ซึ่งการเขียนนี้จะทำให้เรารู้ค่าใช้จ่ายของเราได้ง่ายมากขึ้น 2. บันทึกรายรับ เริ่มจากการบันทึกรายรับที่เราได้ในแต่ละครั้ง และจดทุกครั้งเมื่อเงินเข้ากระเป๋าและบันทึกจำนวนเงินที่ได้รับเข้าตามรายละเอียดในช่องรายการ 3. บันทึกรายจ่าย เมื่อบันทึกที่เราได้เรียบร้อยแล้ว ก็บันทึกรายจ่ายที่เราคาดว่าจะเกิดขึ้น โดยบันทึกทุกรายการที่ทำให้เงินออกจากกระเป๋า ทั้งรายจ่ายที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกเดือน เช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าของใช้ส่วนตัว และค่าโทรศัพท์ ค่าเดินทางต่างๆ และรายจ่ายที่ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นประจำทุกเดือน แต่จะเกิดขึ้นในบางครั้ง และบางเดือนของเดือนนั้นๆ เราก็ต้องบันทึก เพราะถือว่าเป็นการนำเงินออกจากกระเป๋า 4. รายจ่ายแต่ละวัน ส่วนนี้คือการใช้ในรายการซื้อสินค้าหรือซื้อสิ่งของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรายรับหรือรายจ่าย เราก็ต้องจดบันทึกลงไปในช่องนี้ให้ครบถ้วนทุกอย่าง เพื่อที่จะได้ทราบว่าที่มาที่ไปของการใช้ต่างๆ ที่จะทำให้เราเห็นภาพในการใช้จ่ายมากยิ่งขึ้น
สรุปยอดคงเหลือ หลังจากที่เราบันทึกรายรับรายจ่ายและเขียนรายการต่างๆแล้ว เราจะเห็นช่องสรุปยอดเงิน ซึ่งเราจะต้องทำยอดสรุปในแต่ละวันว่าเรามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เพื่อให้ทราบว่าในแต่ละวันเราใช้เงินกับอะไรบ้าง และเงินจำนวนนั้นเราใช้ไปเท่าใด อดออมเข้ากระปุกออมสิน เราจะต้องกำหนดในการใช้จ่ายในแต่ละวันเพื่อที่จะไม่ให้เกินงบประมาณในการใช้แต่ละวัน เพื่อเงินที่เราจะเหลือใช้จะสามารถนำมาเป็นเงินเก็บอดออมเข้ากระปุกออมสิน เพื่อนำไปใช้ในยามที่กรณีฉุกเฉิน วางเป้าหมายการออม ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินเพื่อซื้อของที่อยากได้ หรือนำมาใช้ในการเที่ยว การตั้งเป้าหมายจะทำให้ตั้งใจเก็บเงินมากยิ่งขึ้น ไม่ควรเก็บเกินความจำเป็นในแต่ละวัน คิดก่อนซื้อ ทุกคนล้วนมีความต้องการสิ่งของหรือการใช้เงินเพื่อหาความสุขให้ตัวเอง ดังนั้นจะทำให้เราใช้เงินเกินความจำเป็นได้ เราควรซื้อสิ่งที่จำเป็นหรือต้องการจริงๆ และศึกษาให้แน่ใจว่าสิ่งนี้จะทำให้เราไม่เสียดายทีหลังครับ
พูดเล่าเรื่องเกี่ยวกับการใช้เงินในแต่ละวันของผมนะครับ วันตื่นเช้ามาก็กินข้าวที่โรงเขียวนะครับ ประมาณ30 บาท ไม่กินของอย่างอื่นนะครับ กินแค่ข้าวครับ ประหยัดตังค์ครับ แล้วก็ตอนเที่ยงก็กินที่โรงเขียวเหมือนเดิมนะครับ35 บาทเหมือนเดิมครับ ตอนเย็นก็ซื้อข้าวที่พลาซ่าครับ ประมาณ35 บาทครับ ไม่ซื้ออย่างอื่นเลยครับ เพราะว่าเก็บตังค์เอาไว้ใช้ในยามจำเป็นครับ แล้วก็แค่นี้ครับ ก็เก็บตังค์ไว้ เมื่ออยากได้อะไรก็ซื้อเอาครับ แล้วก็โครงการที่ผมทำนะครับ มันทำให้ชีวิตผมดีขึ้นนะ แล้วก็ สามารถใช้ตังค์ ได้ถูกวิธี แล้วก็ทำให้ผมคิดได้ครับว่าการประหยัดเงินมันเป็นสิ่งที่ดีครับ
ครับผมข้อที่7นะฮะปัญหาอุปสรรคและวิธีการ แก้ไขในการทำโครงการนะฮะ ในการจัดทำโครงการการปรับตัวการใช้เงินในมหาลัย ได้มีปัญหาอุปสรรคและวิธีการแก้ปัญหาดังนี้นะฮะ ปัญหาและอุปสรรคที่1นะฮะการวางแผนดำเนินงานการกระจายงานไม่ชัดเจน จึงทำให้เกิดความคิดเห็นไม่ตรงกัน ภายในกลุ่มนะฮะ วิธีการแก้ปัญหาปัญหาที่1นะครับจัดการประชุมภายในกลุ่ม ให้เข้าใจว่าหน้าที่ของแต่ละคนมีอะไรบ้างทำหน้าที่อะไรบ้างแบ่งหน้าที่อย่างชัดเจนและก็ รับผิดชอบภาระงานของตัวเองให้ดีที่สุดครับ
ปัญหาและอุปสรรคที่2นะครับ สมาชิกภายในกลุ่มยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับตัวโครงการ จึงไม่สามารถทำต่อได้ วิธีการแก้ไขปัญหาที่2นะครับ อธิบายให้สมาชิกกลุ่มเข้าใจเกี่ยวกับโครงการที่เราจะทำอย่างชัดเจน เพื่อให้เกิดความเข้าใจและสามารถดำเนินโครงการต่อได้อย่างราบรื่น ปัญหาและอุปสรรคที่3นะครับ เนื่องจากการจัด ทำการจำลองในหัวข้อที่ 5.4 มีการดำเนินงานที่ไม่เป็นไปตามกำหนด จึงทำให้ไม่สามารถดำเนินจัดการแผน งานรายรับรายจ่ายได้ ปัญหาและอุปสรรคที่3นะครับ สร้าง ตาราง บัญชีรายรับรายจ่ายในแต่ละวันทำให้แผนการดำเนินงานเป็นไปตามขั้นตอนที่กำหนดไว้
I could say I never dare to think about you in that way, but I would be lying. And I pretend I'm happy for you when you find some dude to take home, but I won't deny.